อะไรกันอะอะไรกันเนี่ย โอ้โหไม่รู้เรื่องเลยเอาเอาพูดกันเนี่ยไม่ได้รื่นหูเลยเนี่ยฮอลซูเตอร์ฮันนี่เลมอน
เถียงเหรอ
เปล่า
ไม่ต้องมาเสิร์ฟกลับไปเลี้ยงกวางเลยป่ะ
ก็อยากกลับอยู่เหมือนกันน่ะ
หยุดเลย
อะไรนะ
หูตึงหรือเปล่า
เปล่า
ชุ่มคอสยามพูดอะไรก็รื่นหูขึ้นเยอะ โฉมใหม่ฮอลซูเตอร์ฮันนี่เลมอนเย็นชุ่มคอ
จริงๆ
ไปทำงานนะครับพ่อ
อ่ะนี่
คนแรงๆต้องฮอลสีดำเย็นแรงมากๆ
อีกยกเดียวนะนอกมันให้ได้เลย
ผมไม่ชกแล้วพี่มันบาป
อะไร
ทำไมเราต้องทำร้ายกันด้วย
ยังไม่รู้เหรอ
ชีวิตมันคืออะไรยังไงผมก็ไม่
ฮอลเมนโทลิปตัสเย็นสู้สู้
โต๊ะเธอไม่มีหรือไงถึงได้มายืนลอยหน้าแบบเนี้ย
ดิฉันทำตามหน้าที่ไม่ได้มีเวลาว่างเหมือนใครบางคน
นี่เธอว่าฉันเหรอฉันจะบอกคุณพ่อให้ไล่เธอออกก็ลองดูสิ
ชุ่มคอ
ไอปลาสลิดไอกล้วยเน่าไอทองหยอดครองแครงตามาเสาไฟ
สนอหูฮอลซูเตอร์รสน้ำผึ้งผสมเลมอน
นะโอเคนะโอเค นะโอเค
ไม่โอเคอะ ลองฮอลสคูลดูดิ
โอเค
โอเคเลยหรอกอม
โอเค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 เป็นไง
โอเค
เป็นไง
งง พอแล้วฮอลสคูลเย็นเมนโทลิปตัสเย็นถึงใจ
เอาข้าวมันไก่ไม่เอาหนัง
อารมณ์ร้อนแบบนี้ไม่รู้อมอะไรเข้าไป อ๋อขิงลองฮอนขิงสไปซ์ดู
ตกลงข้าวมันไก่ไม่เอาหนังใช่ไหมครับเออ
ใหม่ฮอนขิงสไปซ์ใจเย็นๆ
ดูมันเข้าไปทีวีอ่ะดูแล้วบ้านช่องสะอาดไหมเนี่ยฮะหัดลุกมาช่วยกันทำงานบ้านจานชามเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะ
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
เอา จะเต้นกินลงกินหรือไงเนี่ยฮะ
ส่งฮอนซูเตอร์ไป
หนังสือหนังหา
มีไม่เคยอ่านเลยอ่ะต้องให้ด่าต้องให้ว่าไม่เคยได้ดังใจเลยนะจ๊ะ
จบสักทีนะครับ ส่งฮอนคูไป
ฮอนสามความสดชื่นของคนไทย อารมณ์ร้อนแบบเนี้ยไม่รู้อมอะไรเข้าไป
เป็นไรนักหนานะฮะ
อ๋อ ขิง ลองฮอนขิงสไปซ์ดู
นั่งตามสบายเลยนะครับพี่ครับ
ใหม่ฮอนขิงสไปซ์ใจเย็นๆ
ยังเต่งตึงตึงตังน้องเอ๋ยข้าจะ กระมวย
ฮอลคูลสติ๊ก ฮอลคูลสติ๊กเย็นกระชากใจห้าบาท
คราวนี้ผมคงไปนานนะ
ป๊าจะไปไหนอ่ะ
ป๊าจะไปสดชื่นนะลูก ดูสิ
ฮอนใหม่ใหญ่ขึ้นสดชื่นนาน
ป๊าไปนะ
สดชื่นนาน
เข้าบ้านเถอะลูก ป๊าคงสดชื่นอีกนาน
ฮอนใหม่ใหญ่ขึ้นสดชื่นนาน
เมื่อนักร้องที่เราชอบเป็น มันก็จะเป็นแบบเนี้ยอย่างนี้ต้องฮอนฟรุตตี้กรีนทรอปิคอลฟรุตใหม่ อ้าว ยังไง ยังไงจะมาไหม อ๋อสอดไส้ฮอลฟรุตตี้สดชื่นสอดไส้
ในพินัยกรรมนี้ระบุว่ามรดกทั้งหมดของตระกูลสว่างวงตกเป็นของ พจมาน
ก็ดี
อ้าว ไม่โกรธเหรอ
ไม่โกรธ ไม่อิจฉาเหรอไม่ไม่
ในละคร ต้องตบกันนะ
เบื่อ
ไม่เสียดายเหรอ
ตบกันหน่อยนะ
ฮอนตะไคร้ซิตรัสใหม่
ไง
เย็นสดชื่นใจ คนมันเท่เพราะมีของเท่ๆไง ใหม่ฮอลสติ๊ก เท่